เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เอง วันนี้เราอยู่ใน map WKC นะครับทุกคนนะ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะแต่งตัวตามที่คนดูบอกในเม้นต์ซึ่งเป็นตัวละครที่คนดู request เข้ามาเนาะ ตัวละครนี้เนี่ยจะอยู่ใน New In นะครับนะ ซึ่งเป็นตัวใหม่ที่ผมเพิ่งให้เขาเพิ่มเข้ามาให้นะครับ ใช่ ตัวนี้มีชื่อว่าเซบาสเตียนนะครับผมนะ ก็เซบาสเตียน from Pressure นะครับ ซึ่ง map นี้เนี่ยผมเคยเล่นบ่อยมากนะ ก็เป็น map ดอใต้น้ำนั่นแหละนะ ใครที่อยากแต่งตัวเหมือนผมก็กดซื้อตรงนี้ได้เลยนะ โอเค ถ้างั้นผมขออนุญาตกดซื้อแบบ buy all แล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องซื้อทีละชิ้นนะครับ วุ่นวายนะก็ประมาณนี้เลย โอเค กด pay ไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ซื้อมาแล้ว 11 ชิ้นนะครับผมนะ อ่ะ อันนี้คือตัวละครปกติของผมนะครับ เดี๋ยว แล้วก็ให้เราไปดูที่ตัวเดิม ให้เรากด equip this avatar นะครับ หรือปุ่ม E สีเขียวตรงนี้นะ กดคลิกเข้าไปเลยนะ แล้วกดโอเคนะครับนะหนึ่งทีนะ แล้วก็ให้เรากด reset ตรงนี้นะ ปึ๊บ นั่น ตอนนี้ก็ของ 3D เนี่ยยังเข้ามาไม่ครบนะ เราต้องไปใส่เพิ่มในเว็บอีกทีหนึ่งนะ โอเค แล้วก็กด reset รอบหนึ่งนะครับ กด reset รอบหนึ่งนะประมาณนี้เลยนะ นี่เอ้ยหล่อเท่มากเลยอ่ะพี่ชาย ขอพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่อยากแต่งตัวเหมือนผมนะ ลิงก์ map จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับนะ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เอง วันนี้เราอยู่ใน map จุดพักใจนะจ๊ะ แล้วก็ตัวละครนี้ทุกคนเนี่ย request เข้ามาอยากให้ผมแต่งตัวเป็นเซบาสเตียนนะครับ ไปแกล้งคนในจุดพักใจ อันนี้ผมก็แต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในต้นคลิปนะ ย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้เลยนะครับผมนะเซบาสเตียนเนี่ยรู้สึกว่ามันมีปืนแล้วก็ฆ่าคนได้ใช่ไหมเฮ้ยทำไงอ่ะเฮ้ยทำให้เขาตกใจไงดีวะเขาพิมพ์อะไรอ่ะเฮ้ยพี่โจ้อ้าวรู้จักกูอีกอ้าววิ่งหนีเลย <laughs> ไม่สนุกเลย
สงสัยไอ้นี่น่าจะโทรศัพท์ไม่แถมไมค์อ่ะ
แบบนี้ต้องอุ้มไปที่อื่น อุ้มไปปิดปากไม่ได้แล้วคนดู ไอ้นี่มันอันตราย ไอ้นี่มันรู้จักเรา มันคือใครไม่รู้ มันรู้จักเราได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ปิดปากปิดปาก <laughs> ไม่ได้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  เดี๋ยวเขาจะทำแผนเราพังหมด
ก่อนนี่คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน
อะไรวะเอ้ย ผม เฮ้ย เขาเปิดไมค์ได้
อืยังขอวางพี่ลงก่อนนะ
นี่
แต่ขอดูจากลักษณะการแต่งตัวของพี่แล้วกัน
ฮะ
อืม
โอ้ยอะไร
pariwat
<laughs> เรียกชื่อกูทำไม ไปแล้วกลัวพวกนี้เกินไปแล้วกันดูผมกลัว ผมกลัวผมกลัว ผมกลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ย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 ผมเจอเพื่อนผมเจอเพื่อน หน้าตาคุ้นมากเลยเรา
โอ้ไม่พูดอย่างนี้โปริตาโย The fuck ทูเมนเตยาเมเจไนโกซิตา
ทำไมเดินหนีกูวะ เดินหนีกูทำไม เดินหนีกูทำไมเดินหนีผมทำไมครับเดินหนีผมทำไมเดินหนีผมทำไมเดินหนีผมทำไม เดินหนีผมทำไมผมทำอะไรผิด
พี่ตรงนั้นพี่ตรงนั้นพี่ตรงนั้นหยุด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 ตรงนั้น
อ่ะหยุด
หยุดหยุดหยุด
อ่ะ
แสดงมายากลให้ดู
หายตัว
เฮ้ยเชี่ยมีคนชื่อว่าเซบาสเตียนโอ้โหชื่อโคตรยาวไม่อ่านละ Oh no <laughs> What the hell โอ้ดูขนาดตัวผมกับตัวเขาดิไอ้ผมสูงเท่าน่องขาเขาอะ ไม่จริงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันไปตรงนู้นได้ไงอะ ว่า อ๋อ VR player วิน่าล่ะทำไมไปตรงนู้นได้
อติมัสเจียวทิโมเพลย์เองอียาโย What
เซบาสเตียนทำไร
โอ้ เฮ้ยเธอทำอะไรกับเพื่อนฉัน เฮ้ย
ไปอยู่นั้นได้ไง
เซบาสเตียนเป็นแอดมิน
ลองหนลองหนนี้ลองหนนี้ <laughs> แล้วกู ขอดู reaction ดิ
แม่งใคร
นู่น
อะไร
เดี๋ยวตัวนู้น
ใครมันเอาลงแอดมินปะเนี่ย มาพูดแล้วไงกูไอ้เหี้ย
เอ้ยมาอยู่กันตรงนี้ได้ยังไง
ขยับไม่ได้เลย
อวตารไม่ตามด้วย
ขยับไม่ได้เลยเหรอ
<laughs> เอ้ย วิน่าล่ะทำไมไปตรงนู้นได้มี VR นี่เอง อะไรต้องการอะไรเนี่ยเฮ้ย
พูดเล่นไม่
ช่วยด้วย
มึงหรือเปล่าที่ลาบ
อุ้ยโอ้โหแซ่บเลย
จ้ะ
นี่ไง
ขอโทษครับพี่
<laughs> ดอน
ไปด้วย
ว้ายว้ายว้าย
ไปด้วย
อุ้ยชื่อตัวอะไรนะ
เปิดแอร์เล่นแล้วแอร์เหลืออะไรเนี่ยไอ้
ผมพี่คนนี้ นึกถึงคนเดียวเลย
โอ้ยลงมาจะเห็นแล้วนะคะ
What the fuck
นี่ข้างหลังมึงเนี่ยที่ตัวกูเนี่ยที่ยิงกูเนี่ย มานี่เนี่ยแต่งตัวปลาแต่งตัวปลาเนี่ยยิงกูเนี่ยเพื่อน FC
FC ครับ pariwat
FC ครับ
เอ้ยใครเรียกวะ
เข้ามาหรอ
ครับ
หมดตาต่อลิ้น
พี่ปา
ยิงผมหน่อยพี่ยิงผมหน่อยยิงผมหน่อยยิงหน่อย
เหลือนเลยเหลือนเหลือนนี่ปลาใส่ด้วยนี่
ผมขอถ่ายรูปด้วยนะครับผมขอถ่ายรูป ด้วยครับ
ผมดูคลิปพี่บ่อยผมรู้วิธีแก้ทางพี่
ดูทิกอ่ะดูทิกอ่ะ
ผมไม่ได้ พี่ รู้แล้วรู้แล้ว
พี่ครับ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห what the fuck bro what the hell no way what the hell กลัวแล้วเนี่ยซูมดูเลย
มันเดี๋ยวเอารหัสใหม่อีกอ่ะมันอะไรของมันวะ เอามากูแบนอยู่ดีอ่ะ เอามากูแบนอยู่ดีอ่ะ
มาดิอวดเหรออวดเหรอมาดิ
ปากครับปากข้างเดียวไง
เออแค่นั้นแหละอยู่เฉยๆอย่ามาอวดพี่น้อง มีอะไรอวด ฮะรูปหล่อ รูปหล่อถืออะไรอ่ะ อ่ะถืออ่ะนี่ถือ นี่ถือเพชรถือเพชรนี่มีเพชรมีเพชร
บ๊ายบายเพื่อน ขอปลาวาน โอ้ยวาน ไอเฮียวานเม็ดไปนะ ไม่ใช่วานผิวไม่ใสนะ
นี่ นี่ นี่
คนอีกอะ
ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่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 
ส
วัสดีครับพี่ทำอะไรกันครับ
แต่ตกได้2%ไว้เต้ อุ้ย
นี่อะเพชร
ใครตกปลาไม่มี ใครตกปลาวะใหญ่กูลู่นะใครตกปลาเนี่ย
มึงหันไปดูข้างล่างก่อน
เดี๋ยวกูบ้องหูเลยดิดูมันขิงดิเอ้ยกูอยากได้
นี่
หุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตกใจ
โชว์ให้โชว์ให้โชว์ให้
ตกใจหมดเลยอ่ะ
ไม่ปลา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 
งอปลา
ไอ้
ฟิล์มแล้วมึงเล่นสองรหัส
ปลา
ไม่ใช่ ก็ใช่นั่นแหละแค่แบบว่า
ตัวนึงตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
ใหญ่กว่านี้ตัวใหญ่กว่านี้ขอตัวใหญ่กว่านี้แบบเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือเลยอะ เซ็กบิ๊กเบิ้มโมโหลานเลยดีเนาะ
เฮ้ยมัน
เฮ้ยเหี้ยเว้ย
โอ้ยเหี้ย
เซนมากไอ้เหี้ยเซนมาก
เหี้ยกู
เข้าแก๊งนักเลง
เหี้ยตกใจหมดเลยแม่งแหกปากแม่งตกใจหมด หูดุ้งเลยกู เฮ้ย
เซบาสเตียนเต็มเลยเนี่ย
โอ้ my god
อะไรเซบาสเตียนตัวนี้หัวเถิก
Hello gang Hello gang อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
นี่
อุ้ย
นี่
ดอกกุหลาบของคุณผู้หญิงโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
พี่กรรมกร
โอ้ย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 
ไปไหนกับเก๊เอ้ยเก๊